สวัสดีครับ น้าๆ คนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวอีสานพามาหาเลาะเบิ่งหมายครับผม มาหาย่างเบิ่ง อู้ หมายงามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ แม่นเบิดเลยเด้อครับเด้อ ป่าหญ้าคานี่นะ มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามนะครับ น้าๆ เพิ่นที่โทรมาหาผมนะครับ โทรมาหาว่า ผมไปสั่นแล้ว ไปสั่นตอกแล้วหนูมันตื่นนะ เฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามนะครับ ก็ขอบคุณที่ทักมา ขอบคุณที่โทรมาปรึกษาครับผม บ่าวอีสานก็อยากสิแนะนำนะ ผมถามไปแล้วว่าหม่องหั้นมีคนเคยมาหากินบ่ เพิ่นก็บอกว่าคนเคยมาใส่บ่วง มากองเข้าละ บ่ฮู้ว่าเอาหมามาไล่นำบ่ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเคสที่ยากแฮงนะ เพราะว่าหนูมันสิตื่นแฮงแล้วนะครับ วิธีแก้เลยนะครับ วิธีแก้แบบเทคนิคที่ผมคิดว่ามันขั้นสุดยอดเลยนะครับ ก็คือให้เฮาย่างเข้าหมายค่อยๆ ครับ ย่างเข้าหมายค่อยๆ แล้วเฮาปิดไฟเลยนะ ปิดไฟสั่นเลย แน่นาๆ ก็สิอาจสงสัย แล้วสิให้กูเปิดยามใดวะ หนูเข้ามากูคือสิเห็นนะครับ ให้เฮาฟังเสียงเอานะครับ ถ้าไอ้ตัวนี้คือฟังเสียงนะ คันมันแล่นเข้ามาก็สิควกควกควกเข้ามา ให้เฮาฟังเสียงนะครับ แล้วเข้ามาแล้วเฮาค่อยเปิดนะ เปิดให้เปิดค่อยๆ นะ ห้ามเปิดแฮงนะ เพราะว่าหนูมันมีความตื่นอยู่แล้วนะ เฮาก็พยายามเปิดค่อยๆ ครับ อย่าเปิดแฮง เดี๋ยวผมส่องหาหม่องเบิ่งทางหนูก่อนว่ามันมีบ่ ก็มีอยู่นะ มีอยู่ มีอยู่นะ เฮาอย่าเปิดแฮงนะ นี่คือวิธี แล้วเขาบอกว่ามันฮ้องพร้อมนะ ผมก็เลยว่ากลับไปเบิ่งคลิปที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ กลับไปเบิ่งคลิปที่ผมเฮ็ดไว้ ผมก็ว่าผมเฮ็ดไว้คลิปหนึ่งอยู่นะครับ การแก้หนูร้องนะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดสงสัยอิหยังก็ทักมาสอบถามอีกได้ครับผม ถ้าผมฮู้เดี๋ยวผมสิตอบ ถ้าผมบ่ฮู้ผมสิหาคำตอบมาให้เด้อครับเด้อ นี่ก็มาหาเลาะเบิ่งมื้อนี้ มันเป็นสิ่งเงียบๆ นะ มาหาเพื่อได้ไปกินก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่นะ ผู้ใดสนใจนะครับ ตอก ผู้ใดบ่ทันได้มีตอกสั่นหนูนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม ก็เบอร์โทรก็ 0949085627 นะครับ ไอดีไลน์ก็ KANG41 นะครับ เฟซบุ๊กก็ฤทธิไกร คำดุ้งนะครับ ทักมาได้ตลอดเลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางพร้อมเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปส่ำนี่ล่ะนะ ถ้าผู้ใดสงสัยอิหยังก็โทรมาสอบถามได้ ทักมาสอบถามได้ตลอด หรือว่าผู้ใดสั่งไป สั่งไอ้ตอกไปนะครับ ถ้าได้หนูแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งให้บ่าวอีสานนำแหน่นะ เพื่อผมได้เอามาลงในช่องนี้นะ เอามาลงในช่องนี้ให้น้าๆ เพิ่นรับชมผลงานกันพร้อมนะครับ ก็ร่วมสนุกไปนำกันครับผม หาอยากหากินเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้ หรือมีปัญหาอิหยังทักมาได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ